เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับผมวันนี้พวกผมเกม อะไรนะ Coin Master นะครับผมเกมหมูหน้าโง่อี ตอนนี้ผมมี spin อยู่50กับไอเชี่ยเนี่ย 71/90 คิดว่าผมจะรอดไหม เกือบแล้ว เชื่อได้เลยเก็บนะ มาแล้วอ้าว ไปเลยไม่ต้องเลือก ไป นี่ไง สามมัน ไปเรื่อยๆครับชิวๆอุ้ยกว่าจะได้ โอ้มา บน ขอก็ ทัวร์นาเมนต์ ไป บ้านไม่สร้างครับไม่สร้างบ้านไม่สร้างครับ ซื้อกล่องไง กล่องไง จะมีเหี้ย เก็บอีกเก็บอีก เรื่อยๆ ไดโล ครับ อะไรไม่รู้ผม ชิวๆ2 นาทีกูก็จะลงกูบอกเลย ช่วงที่จะลงเกมของพี่โอไม่ใช่นะจ๊ะ หรือว่านี่ ใช่ไหม โอ้ ไม่ได้ซื้อ มี อือหือ เอสอโฟน โอเควะ ไหนวะ โอ้ดีเกือบ อือหือ อือหือไม่ได้ครับเลย อืม เอ้ยมีโอกาสมีโอกาส สวยมากครับ โอ้ยกูไม่อยากได้เลยไอ้เหี้ยนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยหมดไป50สปิน ซื้อทำไมครับบ้านซื้อแต่ดนตรีครับมาเราไป ซื้อกล่องไงนี่กล่องเลย เหี้ย ผมไม่ได้หาเลยนะครับน้องๆ นี่ ตอนนี้แลกได้ไหมเนี่ย โอ้ย2 ชั่วโมงแลกได้นะครับ อ๋อชนิดตีบ้านกูเอ้ยขโมยเงินกู จบแล้ว ไปละมาแค่นี้แหละขอบคุณที่ดูทุกคน จริงดูทำไมคลิปอะไรกระลกปกเป่งกระลงเป่งปงเนี่ยบาย